สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map ทำไมต้องซูมหน้าด้วย คือผมจะบอกว่าที่ซูมหน้าผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะ มันก็ไม่ใช่ map สยองขวัญหรอก มันเป็น map ที่มาต่อยของอะแล้วก็เอา energy ไปอันนั้นนะ เอา energy ไปฝึกค่าพลังเหมือน Strongman Simulator นั่นแหละ ต่อย ตอนนี้ผมมีค่าพลังอยู่หนึ่ง เฮ้ย ทำไมผมได้คูณ2มา ผมก็งงเหมือนกันนะ ตั้งแต่อัน Speedman Simulator ที่มันให้ speed คูณ5มา ถือว่าดีอยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องให้ผมด้วย คือมันเป็นหลายเกมแล้วที่ผมเล่นแล้วไม่ได้อัดคลิปอะมันแบบ มันเหมือนมันอยากให้ผมเก่งๆ อยากให้ผมเก่ง เฮ้ย อันนี้โชะ อุ๊ย ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็น AFK ต่อยได้ทีละหนึ่ง AFK ไปเลย มันดีไม่เท่าพวกนั้นที่ต้องต่อยแบบได้ทีละ17ได้ทีละเท่าไหร่ ต่อยไป ต่อยไป AFK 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 อือ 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 AFK ประมาณนี้พอแล้ว ตรงนี้ถือว่าเป็นที่ฟาร์มดีอยู่นะ นี่ไง ตรงนี้ ชึบ กดต่อย นี่ คูณ2ต่อไป 25 ออก โอเค แต่ว่าถ้าผมได้มา5แล้วมันจะ เฮ้ย ตีแรงขึ้นอยู่นะ ไม่ต้องไปฟาร์ม AFK กับตรงนั้นแล้ว อะไรตืดตืดเนี่ย ไทยเดเวอรี่ อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน ต่อย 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 เฮ้ย เดี๋ยว ได้เพชรมา ได้เพชรมา2ต่อยอันนี้ก่อน ต่อย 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 เพื่อนคนนี้แย่งของคนอื่นไปหมดเลย แต่ผมอยากรู้นะว่าทีวีได้เท่าไหร่ ทีวี 120เลยเหรอ รอต่อยให้เสร็จก่อน ต่อยเข้าทีละ5เหมือนพลังการต่อยจะเท่ากับอันนั้นของผมนะ เร็วๆ ต่อย เฮ้ย เพื่อนอย่ามา อย่ามา ขอเธอ ขอเธอ อย่า ฮู้ นึกว่าจะมาทางนี้ เฮ้ย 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 อย่างน้อย อู้ 74 แป๊บหนึ่งผมขออันนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปซื้อสัตว์เลี้ยง ต่อย ต่อย โอเค ซื้อสัตว์เลี้ยงเลยดีกว่า คูณ50อันนี้ Robux แน่นอน250ไม่เอา รอให้แบบผมเก่งๆแล้วไปให้ได้เยอะก่อน ชึบ โอเค ตอนนี้เรามีพลังต่ออยู่9ชึบ ชึบ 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 เฮ้ย ต่อยตู้ ไม่ไหว ตู้เย็นเป็น500แล้วอันนี้ล่ะ คือผมก็งงอยู่นะว่าทำไมพลาสติกมันสู้เหล็กได้ หรือว่านี่อาจจะเป็น <gasps> ตู้เย็นโนเกีย ไม่ใช่ อันตู้เย็นโนเกียที่ผมพูดถึงมันมาจาก Minecraft นะ Minecraft ที่มันมีแบบของที่แข็งแกร่งกว่า Bedrock ก็คือโทรศัพท์รุ่นโนเกีย สามารถทำลาย Bedrock ได้อย่างง่ายดาย ต่อยไป ต่อยทีวีด้วย อู้เป็นร้อย แต่น่าจะได้อยู่นะ ชึบ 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 โอเค ตัดไปตอนที่ผมฟาร์มเก่งๆเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มถึง700เอ้ย170แล้วนะ แต่ว่าคือวิธีฟาร์มผมก็มานั่งต่ออันนี้แหละ เพราะว่ามีคนหนึ่งซึ่งเขาเป็น noob นะ คือถึงว่าตัวเขาจะบอกว่า noob แต่ดูเขาต่อยอันดู เดี๋ยวดูตู้เย็นนะ ดูสองครั้งหมดอุ้ยผมเลยแบบยังไงอะฟาร์มตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาไปฟาร์มตรงนั้นแล้ว เราก็ต้องมาฟาร์มตรง <sighs> ต่อย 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 เอ้ย เตะ ต่อย ต่อย เตะ ต่อย เอ้ย เตะ ต่อย ต่อย เตะ เตะ ต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซื้อสัตว์เลี้ยงได้แล้ว กดคลิกหนึ่งครั้ง ยาออกมาเป็นตัว อันนี้ rare หรือ common เอ้ย <sighs> Common กี่เปอร์เซ็นต์ 50% แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมด เฮ้ย ทำไมเพื่อนตัวใหญ่ สงสัยเพื่อนฟาร์มเยอะ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือผมไปดูคลิปคนอื่นมานะ คือเพื่อนคนนั้นเนี่ย คือเขาเนี่ยผ่านด่านมาเยอะ ถ้าเราปลดล็อกด่านอื่นเราก็จะตัวใหญ่ขึ้น ต่อย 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 สัตว์เลี้ยงไม่ช่วยอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่อง ต่อย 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 4เหรอ 14 ดาดาสัตว์เลี้ยงผมได้ใส่ไหมอะอ้าว สรุปว่าเมื่อกี้มันใส่ให้แล้ว ตู้เย็นไม่ไหว ต้องเป็นทีวี ทีวีไหวนะ ดูทีวี ดูทีวี จะพักเดียวยา โอลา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  พังแล้ว เฮ้ย 10 12 อันนี้ตู้เย็น ผมอยากรู้ว่ามันจะคูณในตัวของอันนี้ไหม ไม่คูณ ไปเปิดสัตว์เลี้ยงต่อก่อน แบบมันจะได้แบบเป็นคูณ2ไง ถึงแม้ว่าเราจะได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งมันก็จะคูณ2นะ เพราะว่าตัวนี้มันคูณ1ไง ถึงแม้ว่าจะคูณ1เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์นะ ถ้าเรามี2ตัว มันก็จะคูณ2ให้ ต่อย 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 ได้มาตั้ง17ต่อย ต่อย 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 เฮ้ย เพื่อนอย่ามา เฮ้ย ได้แค่21ได้4ต่อย ต่อย ต่อย 7ต่อย ต่อย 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 ต่อยไป หวังว่าจะไม่มีใครมาแย่งนะ หวังว่านะ หวังว่า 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 นะ ห้ามนะ ห้าม เฮ้ย ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย อู้พุ่งไป300รวยแล้ว แต่ผมจะไม่ค่อยไปอันนี้นะ ผมจะชอบแบบมาสุ่มสัตว์เลี้ยงยา แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็คูณ2นะ ตัวไหนผมอ๋อลืมไป ถ้า ซื้อมามันจะใส่ให้เองเลย เพื่อเป็นความแน่ชัด เราก็ต้องลองกับอันนี้ใหม่ ว่ามัน อ๋อ มันคูณอันนี้ด้วย ก็อันนั้นคูณ1ไง มันเลยไม่ค่อยอันเนี้ย ต่อยเตะ ต่อย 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 ฟาร์มตรงนี้ดีกว่า ต่อย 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 เตะ นี่ infinity ไม่สามารถมีใคร แบบไม่มีใครสามารถล้มอันนี้ได้เลย ก็มันเป็นที่ AFK เห็นตรงนั้นไหม เขาบอกว่า infinity ก็แต่ว่ามันบวก1เราคูณมามันก็บวก2ไง คูณ2กับอีก1มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ คูณ10ก็ได้10โอเค เอา200แล้วก็ไปฝึก แล้วก็ผมก็คูณ2ด้วยนะ มันน่าจะฝึกง่าย ต่อย1ต่อย2แล้วก็ ผม damage อยู่17ใช่ไหม เฮ้ย มันไม่ใช่17นี่ อ่ะ17 17ต่อย ต่อย คูณ2ก็ถือว่าดีมากเลยนะ ได้เพชรมาอีก1ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่7เพชรสามารถทำอะไรได้ อันนี้คือนั่นไงว่าแล้ว Robux มันไม่น่าจะใช้เพชรซื้อ แต่เพชรเฮ้ย อันนี้คือ ค่า stat ของผม มีอันนี้ด้วย ชึบคูณ2 speed boost ล่ะ นี้ล่ะ ไม่ได้อะไร มันน่าจะเป็นการคูณ2อัน คาดได้แน่นอนโอ้โห มาก อีกต่อยต่อย ต่อยต่อยเฮ้ยเพื่อนหวังว่าจะไม่มาต่อยสิ่งนี้นะอย่า ฮู้ทันได้มา82เลยเอาไปซื้อสัตว์เลี้ยงดีกว่าเผื่อจะได้แบบสัตว์เลี้ยงดีๆแบบเผลอๆอาจจะได้เป็นแบบ นี่เลยเครื่องไม้ คอมมา3อัน ชึบ ได้อันนี้มาเท่าไหร่ 25 คูณอะไร คูณเท่าไหร่ 1.5 แต่อย่างน้อยมันก็คูณ 3 ต่อย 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 อู้ 58 เลย ต่อย ต่อย เฮ้ย เดี๋ยวผมขอคำนวณสัตว์เลี้ยงผมก่อน สัตว์เลี้ยงตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย คูณ 4 คูณ 4เลยเหรอ ต่อย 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 ต่อไป เมืองต่อไปต้องใช้ 500 เลย 500 ยังเหลืออีกไกล เหมือนเดิมเลย สุ่มสัตว์เลี้ยงเผื่อจะได้ของดี ของดี ของ ไม่ได้ของดี แต่ว่ามันรวมได้นะ รวม 5 อัน แต่ก็เสียดายอยู่นะที่มันเต็มแค่ 3 อะ การใส่สัตว์เลี้ยงไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ใส่สัตว์เลี้ยงทั้งหมดได้แค่ 3 นะ พูดถึงแบบเอาสัตว์เลี้ยงมาเป็นตัวคูณให้เราได้แค่ 3 ไม่ใช่ใส่สัตว์เลี้ยงทั้งหมดได้ 3 วิแค่ต่อยทีเดียวก็ไปขนาดนี้แล้ว ขอเถอะ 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 เฮ้ย เฮ้ย อาจจะมีโอกาสรวมมันได้ น่าสนใจว่ามันจะ ว้าว ต่อยไป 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 นี่ผมยังเป็นโนบอยู่แล้วเนี่ย ทำไมเพื่อนชอบมาแย่ง ต่อย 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 โอเค ประมาณนี้ขอเถอะ common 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 เถอะ คือตอนนั้นผมไม่อยากได้ common แต่ตอนนี้ต้องการ common เย้ common <laughs> คือเหมือนแบบได้ตัว rare อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วอยากได้ common ชึบ เฮ้ย เออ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  เฮ้ย แต่มันก็ เฮ้ย ดีอยู่นะ ดีอยู่ เฮ้ย ถือว่าดีมากเลย ต่อย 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 ก็เหมือนเดิมเลย ไปซื้อสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิม หรือว่าไปฝึกพลังซื้อสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการแต่สัตว์เลี้ยง เพราะว่าตอนนี้สัตว์เลี้ยงมันหาง่ายมาก คือในชีวิตจริงเราต่อยกล่องกระดาษ แบบเร็วแบบไม่ต้องทำอะไรนะ แต่คือสิ่งที่ผมงงกับเกมนี้ว่าเขาสลับระยะแบบ ต่อยกันหรือเปล่า ชึบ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  ชีวิต ผมมันเป็นอะไรเนี่ย ชอบได้แต่ common เห็นแบบโหยหาเยอะใช่ไหม เลยให้ common มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมไปว่ามันต้อง อันนี้ ชึบ ยังฝึกไม่ได้ ฟาร์มแบบรัวๆเลยดีกว่า ท่านผู้ชมครับ ดูค่าพลังของผมก่อน ใช่ค่าพลัง 1,000 นะ ค่า Energy ดู 1,000 เยอะมาก เท่ากับถืออันนั้นได้ 4 อัน ต่อย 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 เฮ้ย เฮ้ย แต่มันก็เพิ่มมาตั้ง 30 เลยนะ ดูหน่อยสิ อุ้ย แรงขึ้นเยอะเลย ต่อย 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 ได้มา 300 เลยอะนี่คือสาเหตุที่ผมฟาร์มได้เยอะอะไรขนาดนั้น โอเค ซื้อสัตว์เลี้ยง ตอนนี้สามารถซื้อสัตว์เลี้ยงได้ 2 อัน ชึบ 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 อะชึบ เฮ้ย กว่าจะได้ แต่ว่าได้ 2 ตัว สุ่มอีกอันเดียว อย่า โอ้ พอผมแบบโหยหา common ก็เอา common ให้ผมเยอะเหลือเกิน เอาอันนี้ออก แล้วก็ใส่ อันนี้ โอเค ตอนนี้ผมก็เทพขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ผมคูณอะไรต้องลองกับอันนี้ คืออยากรู้ว่าตัวเองคูณอะไรต้อง คูณ 4เหมือนเดิม คูณ 4เหรอ ผมต้องการคูณ 10 แต่คูณ 10 ถือว่าแบบต่อยอะไรมันได้เยอะมากเลยนะ คูณ 10 เฮ้ย เฮ้ย ตู้เย็น เฮ้ย สถิติใหม่ ตู้เย็น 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 อู้หู 800 ซื้อได้ 4 อัน ซื้ออันนี้ได้ 4 อันเลย ขอร้องละ มันต้องเป็นตัวดี ตัว ไม่ common เย่ เฮ้ย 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 มีโอกาส มีโอกาส อือ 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 โจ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  เฮ้ย เหลือโอกาสอีกสองครั้ง ยา เฮ้ย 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 ขอแค่ตัวเดียว ตัวเดียว ตัวเดียวก็สามารถอันนี้ได้ ยา ยา เย้ ในที่สุด ก็ถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันจะร่วมนายทั้งหมดเข้าร่วม เข้าด้วยกันกลายเป็นอะไร เฮ้ย กลายเป็นอะไร ติดตั้งไว้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยลืมดูตัวคูณ คูณสอง ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย โอเค ประมาณนี้ เฮ้ย แต่ว่ามันคูณเท่าไหร่ ถ้ามันคูณสามเนี่ยผมไม่น่าซื้อมันมาเลย คูณห้าเย่คูณห้าแล้ว แต่ตู้เย็นไม่มีแล้ว โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย